สบู่จริง
ค่ะ
ใส่ล่างหน้าล่างอย่างเงี้ย
ใส่ดีที่ปู
เพราะว่าเบิดแต่ละวะ
ใส่ดีที่ปู
หมดเอามาให้ก้อนหนึ่งเนาะ
อ๋อหมดออกมาให้ติ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นฟองมันใส่ดี
อ่ะดอนถวายเพิ่นอันนี้เงิน FC เงิน FC เพิ่นฝากมาค่ะปู่
ปู่
ฮะ
อันนี้เงิน FC นะครับผม
เออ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 
ครับผม
กาแฟกับสบู่สาธุค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจ๊แดงก็อยู่ที่วัดปู่578เนาะนำเงินมาถวายปู่แล้วมาขอตัวเลขไปเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมและเจ๊แดงนี่ละแนวทางก็เจ้าก็มาเอาเบิดหลายละคนละมั้งแต่ว่าเจ๊แดงนำเงินมาถวายปู่เนาะค่ะเนาะ ได้มี FC โอนมาทำบุญกับปู่เนาะค่ะ คุณหยัง อ่านเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมคุณทองจันทร์500 บาทคุณบุญนำ200 บาท คุณบานันเนตรพรมเนาะ 1,000 บาทค่ะท่านผู้ชม ร่วมเป็นเงิน1,700 บาทค่ะมามอบให้ปู่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เขามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงนะเด้อค่ะเด้อสนใจกาแฟก็ทักมาเอากาแฟกับสบู่มาอันถวายปู่ นะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพความดันเบาหวานทานได้นะคะสุขภาพดีมีผลไม้36ชนิดเนาะค่ะ แล้วก็สบู่มาถวายปู่ ได้แห้งๆรวยๆ ขายง่ายๆ ขอพรน้ำปู นะคะ ปูไปใส่เนาะ ปู กันเขาก็ท่านได้มาเฮ็ดจังไดหรืออยู่ในห้อง ตอนล่างที่รองเท้าคุณบอกว่ามันปูอยู่ในห้องปูบ่อยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมปูอยู่ศาลาว่าซั่นก็เลยสิพาไปเบิ่งศาลานำกันบัดนี้ เบิ่งศาลาปูเพิ่นสร้างได้ประมาณใด เนาะ โอ้อยู่พุ่น โอ้เป็นรูปเป็นร่าง แต่กำลังก่อนี่ละเบิ่งนะเนาะ นะ ปูอยู่บ่ค่ะ
ญาติโยมมาหาปู่ อยู่นี่ล่ะจ้า
เจ้ามาหาครับปู ศาลาค่ะท่านผู้ชม
ได้ยินดอก
จนจะเห็นตัวนะ
บ่ได้ยินกันได้ยินดอก
ปัว ปัว ปัว
เดี๋ยวมันก็เห็นดอก เดี๋ยวมันก็มองเห็นดอก ปาด คือว่าสิเฮ็ดสองสั้น ปัว ปัว <laughs> กราบนมัสการค่ะ
มาแล้ว
ว่าแล้วที่ <laughs> นิมนต์นิมนต์ไปพุ่นยังสิคุยกันม่วนค่ะ นิมนต์ไป กุด ยังสิคุยกันม่วน คือทอดปูเนาะ ก็มาจนเสื้อ แต่ก่อนปูบ่เปิดโต <laughs> ปิดโต อันนี้เปิด คนกำลังเฮ็ด
อย่าถ่ายรูปบ่ทางเด้อ
ให้ทายแน่
บ่ผมไม่ถ่าย
บ่ โอ้
สร้างเขาก็ยาก
บ่ โอ้ยทั้งหมวกทั้งไก่ว่าซั่นพระเจ้าบ่เห็นดอกกันเจ้าบ่เว้านะ <laughs> อย่าเว้าไป กันเว้าก็เจ้าสิจำเสียงได้
อันเห็นละกาอันนี้เห็นละกาอันนี้แน่นั่นคันได้ก็มาจอยคนสร้าง
ก็เจ้าก็โอนเงินมาอยู่นี่เสียเงินมาถวายแล้วนี่ปู่
สาธุ
เออ
นั่นเด้ อันนั้นบนบนบน
โอ้ โอ้นี่บ่
จ้า
โอ้
สร้างจุดดอกน่ะ
โอ้นี่สร้างจุด
ครับ229
คิดว่าบน
229บ่
ครับผม นี่ครับ
229
ครับ
โอ้เลขงามแท้
คันได้ก็มาซอยเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นจะค่ะ
บ่อึดดอกเงินน่ะให้ปู่นะ
229
เขาเจ้าก็โอนมาเรื่อยอยู่
ติดไว้คนเลข
ฮะติดไว้เลยบ่ปู่
จะหาได้บ่
ฮะ
มา หาได้บ่ทนละ
แต่ตั้งหลังปู่ก็ได้ดอกนะคะท่านผู้ชม
เขียนให้หกตัวเลย
บ่ปู่ ปาดบวงสรวง ปาดเพิ่นบวงสรวง
บ่ FC หาลอตเตอรี่แล้วหกตัว
ครับ
09บ่ปู่ โอ้ 609 509 09โอ้รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
เลขปู่มาหาเก้านี่ อ๋อหรือเพิ่นได้ อ๋ออันนี้บน
หาได้บ่
ล่าง5995ข้างบนก็059 069โอ้ยบ่แม่นโอ้ยเนาะ609 509กับ59โอ้ยวิ่งหา
นั่นละปู
หากับเก้าบน
เขาบวงสรวงเมื่อนั้น
ปู่ดำเขียนให้หกตัวเลยบ่ปู่
ได้ฝันได้ฝัน
โอ้ในฝัน
เออเพิ่นมาเขียนให้หกตัวเลย
อ๋อปู่น่ะฝันเอง
เออ
โอ้
เพราะว่าเขาจะมาบทบานนี่อย่างล่ะเขาเจ้าบวงสรวงมันสำเร็จ
อ๋อ
เขาก็เลยมาบวงสรวงเพิ่นบาดนี้
ค่ะ
บวงสรวงก็เลยมาจุดธูปจุดลังเฮ็ดมันก็ไปเข้าฝันปู่หกตัวเลย
โอ้
ครับ
609 509สวยค่ะปู่มักตัวนี้ล่ะ มักตัวนี้ล่ะ509 50ถ้าเก้ามาเก้าเป็นหลักร้อย
นั่นล่ะบอก FC นะหาแนวหกตัว
เป็นหลักร้อย ค่ะค่ะค่ะ
<laughs>
โอ้ค่ะท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้
มันจะตกจังหวัดไหนแล้วเจ๊แดงเลย
ค่ะ
เลขงามนะปู่
ว่า
ครับ
มันจะเป็นแบบจำได้ปะ308จำได้ปะ
ค่ะ
ล่างออกอย่างบันออก30เลยวะ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
597เรียกออกอย่างบันล่าง
โอ้
ออก57
โอ้ครับผม
โอ้ 509นี่
มันจะเป็นลักษณะนั้นนะ
ข้างล่างก็สิเป็น5995ข้างบนก็สิเป็น509โอ้ตัวเดียวกัน ถือว่าทั้งสามตัว509
597ลีกล่างยังบ่ออก57อีกเห็นบ่
ครับ
ค่ะ เอางวดนี้เอาคักๆสอง
งวดนั้น งวดนั้นจำได้ 258มันมาออกล่าง82เห็นบ่
แค่ตัวเดียวเนาะค่ะ
แมนครับปู่
อ๋อ
ครับ
ลักเป็นลักษณะนี้ระเบิ่งเด้อที่ว่าไง
ค่ะ
อ๋อครับ
เอาท่านผู้ชม รวยๆถูกหวยไปนำกัน
609 509ไปหาลอตเตอรี่แล้ววันที่1เลย FC
609 509ไปสั่นเฮารีบไปหาเอา
ครับปู่บอกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม
เออ
ให้มาหกตัว
สบู่คิง
ค่ะ
ครับ
ใส่ล่างหน้าล่าง
ใจดีที่ปู
ก็เบิดแต่ละวะ
ใจดีที่ปู
หมดเอามาให้ก้อนหนึ่ง
เก็บ
อ๋อหมดออกมาให้ติ
เนาะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นฟองมันใส่ดี
อ่ะดอนถวายเพิ่นอันนี้เงิน FC เงิน FC เพิ่นฝากมาค่ะปู่
ปู่
นะ
อันนี้เงิน FC นะครับผมครับผม
กาแฟกับสบู่สาธุค่ะ นี่บ่ปู่
นี่ เดือนสกาวยังบ่ฮู้จักตัวเอา
บ่งวดนี้เพิ่นได้ 7เด้ปู่
ฮู้จักอยู่ว่า ฮู้จักอยู่ว่าลงศูนย์เป็นบ่ลง
ค่ะ
งวดก่อนลงศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ตัวเอาได้บ่นี่มันมีตัวเอาดิเห็นบ่
ค่ะ
ลงศูนย์เห็นบ่นี่งวด 57
ครับ
ค่ะค่ะ
เห็นบ่
ครับ
งวด57นี่เฮาเฮ็ด57ได้ศูนย์ตัวเดียวตัวเอาบัดนี้ ตัวกลางนี่สิตัดเด้
อืม
สิจับ แถวนี้กับแถวนี้เด้
ค่ะ
ตัวกลางนี่ขีดระหว่างดิข้างล่างนี่ตัดทิ้งเบิดเลย3ตัวนี่
ค่ะ
ครับ
มี9ก็ตัด6ก็ตัด4ก็ตัดเหลือ2ตัวนี่เอาไปใส่ศูนย์เห็นบ่
อืม
ออก07นี่เด้
อืม
ครับอ๋อ
บาดนี้07 แล้ว
อันนี้งวดนี้บ่นี่
ออก นี่งวด57นี่57นี่บ่ลง5ตัวเดียว บาดนี้ตัวกลางนี่มันมีตัวกลาง7นี่มันมี2ตัวผู้ก็ตัด7ตัด4แล้วก็ ตัด1ผู้ที่ตัดเป็นสามเหลี่ยม นี่สามเหลี่ยมตัดถิ่มเหลือ2ตัวนี่เอาไปใส่หาออก57เห็นปะ
อื
เดือนสกาวยังบ่จักส่งเอาได้นี่
โอ้
มานี่ออกตัวนี้แล้ว ออก57แล้วสิมาออก07เห็นบ่ออก07แล้วออกตัวนี้
03
ตัวกลางนี่สามเหลี่ยมนี่ 6ก็ตัด1ก็ตัด9ก็ตัด
โอ้
สามเหลี่ยมเนี่ยผู้จะตัดทิ่มเบิดเลย
ค่ะ
เหลือ5กับ3เอาไปใส่ศูนย์เห็นบ่ออก03
โอ้งวดนี้เดี๋ยวปู่บัดนี้
นี่ละงวดนี้มานี่
เอางวดนี้เดือนสกาวเพิ่นคือได้7
เนาะ
เพิ่นได้7เด้งวดนี้
บ้านนี้ปู่สิตัดได้บ้านนี้
บ่ได้ยิน
ตัด3ตัด2ตัด3มันเป็นเหลี่ยมละเนี่ยมันตัดสามเหลี่ยม เหลือ9กับ0บัดนี้0มันไปจังตัดอีก0นั่น5005เข้ากากบาทอีกตัดอีก
ตัดศูนย์ออกบ่ปู่
เหลือคู่เดียวบัดนี้
เหลือคู่เดียว59
เหลือ59ตัวเดียว นี่เลขดับที่ให้ไปว่าท่านผ่าน
98กระดับบ่ปู่
ดับดับบนล่างเลยล่ะงวดก้อนกับ
88กระดับ
งวดก้อนกับยูมันบ่
ครับ
ที่ลงให้เนาะอยู่เด้อบ่มีเด้
ครับแม่นครับ
ดับปู่ค่ะท่านผู้ชมเลขดับปู่เนาะอ๋อดับฮอด58
เลขดับ
85 89 98 94อันนี้สองตัวนี้ที่มักดับไปแล้ว
นั่นเลขดับอันนี้มันเลขเขาว่าเบิ่งสูตรกากบาท
เหลือ95 ตัวเดียว
บาดนี้เขาก็มาเบิ่งสูตรร้อยมาไล่
อืม
ครับ
มันเหลือคู่เดียว5995ตัวเดียวล่าง
โอ้ตัด
มาสังเกตบัดผู้สังเกตได้เห็นแล้วก็สังเกตเด้อ
เอาตัวเดียวเน้นๆค่ะท่านผู้ชม
ได้5ตัวเดียว ออก 597
95 59เด้อค่ะเด้อ 9559
ล่าง